อัปเดตเพิ่มเติมล่าสุด Mitsubishi Triton Model Year สองพันยี่สิบห้า มีการปรับเพิ่มเติมในรุ่น สี่ ประตูตัว Double Cab ในตัวขับ สอง ทุกรุ่น จะเพิ่มออปชั่น และปรับหน้าเข้มแบบเดียวกับรุ่น Black Edition ที่มีในตัว Ultra Gear Auto ข้อมูลที่จะพูดต่อไปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังซื้อกระบะรุ่นใหม่อยู่นะคะ เป็นข้อมูลเบื้องต้น ได้รับอ้างอิงจากข้อมูลแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ และพนักงานขายคนหนึ่งโดยขอไม่ระบุชื่อละกัน Mitsubishi Triton Model Year สองพันยี่สิบห้า มีการปรับเพิ่มเติมในรุ่น สี่ ประตูตัว Double Cab ในตัวขับ สอง ทุกรุ่น จะเพิ่มออปชั่น และปรับหน้าเข้มแบบเดียวกับรุ่น Black Edition Mitsubishi Triton ณ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ สอง ปีของโฉมนี้แล้ว โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดูคร่าวๆว่าให้ข้าวของมาที่ครบเครื่องให้กับตัวรถยิ่งขึ้น แต่รุ่นย่อยบางรุ่นก็ถูกตัดออกไปแล้ว โดยเฉพาะรุ่นเกียร์ธรรมดา ทำให้ตัวตอนครึ่งยกสูง มีเพียงแค่รุ่นโปรรุ่นเดียวที่จะมีเกียร์ธรรมดาให้เลือก แต่คาดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อยอดขาย ที่ยังติดอันดับ สาม อยู่ในปัจจุบัน การส่งไทรทันรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในไทยก็น่าจะช่วยให้ยอดขายประคับประคองให้ติดอันดับ สาม ต่อเนื่องในระยะสั้นๆ ในขณะที่ Ford Ranger ก็มีออปชั่นที่ครบกว่าล้ำกว่า แต่ก็ต้องลุ้นไปก่อนว่าอย่างน้อยก็เพื่อรักษายอดขายให้ประคับประคองดีขึ้น และทำยอดให้ห่างจากคู่แข่งสำหรับข้อมูลคร่าวๆของ Triton Model Year สองพันยี่สิบห้า ที่คราวนี้มีการปรับเปลี่ยนในตัว สี่ ประตูยกสูงเพิ่มเติม Mitsubishi Triton Model Year สองพันยี่สิบห้า ในรุ่น สี่ ประตูตัว Double Cab ในตัวขับ สอง ทุกรุ่น โดยรุ่นที่เป็น สี่ ประตูขับ สอง จากเดิมที่มี หก รุ่นเหลือ สอง รุ่น โดยตัว Double Cab ขับ สอง ตัวเตี้ยมีเหมือนเดิมส่วนตัวขับ สอง ยกสูง จะตัดรุ่นย่อยทั้ง สอง รุ่นออก คือตัวโปรที่เป็นตัวเริ่มต้นเบาะผ้า และตัว Ultra เกียร์ธรรมดาออกไป ทำให้คราวนี้ไทรทันที่เป็นตัวปี สองพันยี่สิบห้า จะมีรุ่น Ultra ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ ในทุกรุ่นไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกอีกต่อไป โดยตัว Ultra จะเหลือแค่ สอง รุ่นเท่านั้น คือตัวตอนครึ่งและ สี่ ประตูที่เป็นยกสูง ส่วนในรุ่น Athlete ตัว สองพันยี่สิบห้า จะเหลือแค่เฉพาะรุ่นขับ สี่ แล้วเท่านั้น ส่วนตัวขับ สอง จะยังมีจำหน่ายอยู่เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็คาดว่าตัว Athlete ที่เป็นขับ สอง จะจำหน่ายต่อไปจนกว่าจะหมด line-up การผลิต คราวนี้จะขอเริ่มที่ตัวขับ สอง ตัวเตี้ยก่อน โดยตัวโปรตัวเตี้ยจะเอาใจกลุ่มที่เป็นสายแต่งและสายซิ่งมากขึ้น ด้วยการปรับภายนอกที่เป็นสีดำเข้มแบบ Black Edition ที่กระจังหน้ากระจกมองข้าง และมือจับประตู เพิ่มโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบรุ่น Prime และ Ultra และเพิ่มระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำ ส่วนใครที่หลายคนอยากให้มีล้ออัลลอยมาให้หรือไม่จากรายละเอียดที่ไปเช็คมายังไม่ได้บอกรายละเอียดนี้ ก็คิดว่าส่วนเพิ่มเติมที่ไม่ได้พูดถึงนั่นเท่ากับว่ายังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยส่วนตัวที่เป็นตัวเตี้ยที่ตอนนี้กลายเป็นล้อกระทะล้อเหล็กติดตั้งมาให้แล้ว จากเดิมที่ให้ล้ออัลลอยในทุกรุ่น หลายคนก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนใช้รถก็ว่ากันไป แต่ส่วนตัวนี่ควรมีล้ออัลลอยมาให้จากโรงงานเหมือนเดิมดีแล้ว คือข้อดีคือเวลาราคาขายต่อล้ออัลลอยมันจะดีกว่าล้อเหล็กไปซักมากกว่า แต่ก็ต้องแลกไปกับภาษีสรรพสามิตที่สูงขึ้น เพราะอย่างไรแล้วคาดว่าน่าจะทำเพื่อลดต้นทุนและควบคุมกำลังการผลิตให้ดีขึ้น แต่อย่างไรคนที่ซื้อกระบะตัวเตี้ยก็เอาไปแต่งตามรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างจึงไม่ใช่เรื่องซีเรียสเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็น่าจะเพิ่มความสวยงามเป็นมาตรฐานของตัวรถได้นะ ส่วนในตัว สี่ ประตูยกสูง plus จะมีแค่ สาม รุ่น และมีเกียร์ธรรมดา เพียงรุ่นเดียวเท่านั้น โดยรุ่น Prime จะปรับชุดแต่งภายนอกสีดำรอบคันส่วนล้ออัลลอย ยังเป็นสีเงินขนาด สิบเจ็ด นิ้วเท่าเดิม และเพิ่มระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control มาให้ และเบาะนั่งวัสดุหนังก็ปรับในส่วนเบาะที่จะเปลี่ยนเป็นแบบไม่เก็บความร้อนสะสมทั้งในรุ่น Prime และตัว Ultra ทำให้ไทรทันที่เป็น สี่ ประตูยกสูง จะได้เบาะหนังแบบไม่เก็บความร้อนมาให้ทุกรุ่น โดยตัดรุ่นโปรที่เป็นเบาะผ้าไปแล้ว และสำหรับรุ่น Ultra ที่เอาไปทำเป็นรุ่น Black Edition มาตั้งแต่แรกก็ได้ปรับโฉมแบบเดียวกัน คือปรับภายนอกเป็นสีดำเข้มรอบคัน แถมปรับล้ออัลลอยเป็นสีดำเงาแบบเดียวกับรุ่นพิเศษ คราวนี้ไทรทันตัว Ultra กับตัว Black Edition ก็จะไม่มีอะไรแตกต่างแล้ว การตกแต่งภายนอกก็เป็นแบบนี้แล้ว ก็จึงทำให้ไทรทันตัวใหม่กลับกลายเป็นตัว Black Edition ที่จำหน่ายไปอย่างถาวรไม่ใช่เป็นแค่รุ่นพิเศษอีกต่อไป และทีนี้มีการปรับออปชั่นใหม่เพิ่มขึ้นไปด้วยสำหรับตัว Ultra จนทำให้ตัว Black Edition ที่เป็นตัวแต่งจำนวนจำกัด กลายเป็นรุ่นที่ไม่มีความพิเศษจากรุ่นนี้อีก โดยจะเพิ่มระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติมาให้แล้ว เป็นแบบ Stop and Go เหมือนตัว Athlete ขับ สี่ และเพิ่มระบบฟอกอากาศ Nano อี เอ็กซ์ ด้วยเช่นกัน และมีระบบปรับไฟสูงต่ำที่มีในทุกรุ่นแล้ว สำหรับข้อมูลคร่าวๆของ Triton Model Year สองพันยี่สิบห้า ที่คราวนี้มีการปรับเปลี่ยนในตัว สี่ ประตูยกสูงเพิ่มเติม และก็ปรับโฉมภายนอกให้เป็นสีดำเข้มรอบคัน แบบ Black Edition ที่กลายเป็นตัวปกติไปในทุกรุ่นที่ไม่ใช่แค่เพียงตัว สี่ ประตู Ultra เพียงรุ่นเดียว และได้ปรับหน้าใหม่ในรุ่นตัวเตี้ยด้วย โดยการเพิ่มไฟหน้า แอล อี ดี ในรุ่นตัวเตี้ยครั้งนี้ ถือว่าเป็นการทำให้รถดูสวยงาม และลงตัวรับกับตัวรถมากขึ้น เพิ่มความโดดเด่นและคุ้มค่าคุ้มราคา ดูสวยงาม น่าซื้อยิ่งขึ้น จากเดิมตัวโปรที่เป็นไฟหน้าฮาโลเจน สอดรับกับชุดแต่งสีดำที่เพิ่มความสปอร์ต ให้รถดูดุดันเข้มขรึมมากกว่าเดิม ก็น่าจะเจาะกลุ่มสำหรับลูกค้าแต่งซิ่งแต่งเท่ไปซะส่วนใหญ่ ส่วนรุ่นยกสูงก็ได้ออปชั่นอย่าง Cruise Control อย่างที่ทุกคนรอคอย และให้มาตั้งแต่รุ่น Prime ขึ้นไป แต่จะยังเป็นระบบล็อกความเร็วแบบคงที่แตกต่างจากตัว สี่ ประตู Ultra และ Athlete ที่เป็นแบบ Adaptive ก็ถือว่าให้ข้าวของมาที่ครบเครื่องยิ่งขึ้น และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวรถ และคุ้มค่ากว่าเดิมอีกเล็กน้อย แต่ยังเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไปว่ารุ่นย่อยบางรุ่นก็ถูกตัดออกไปแล้ว โดยเฉพาะรุ่นเกียร์ธรรมดา ที่เป็นตัวยกสูงทั้งตอนครึ่งและ สี่ ประตู ตัวตอนครึ่งก็ตัดไป สอง รุ่น สี่ ประตูก็ตัดไปอีก สอง รุ่นเช่นกัน ทำให้ตัวตอนครึ่งยกสูง มีเพียงแค่รุ่นโปรรุ่นเดียวที่จะมีเกียร์ธรรมดาให้เลือก เหมือนกับ สี่ ประตูยกสูงขับ สอง ก็มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกแค่รุ่นเดียวเช่นกัน อาจเป็นเพราะคนซื้อเกียร์ออโต้เยอะกว่าเกียร์ธรรมดา มิตซูเหมือนกับลดบทบาทของรุ่นนั้นออกไปบ้าง แต่คาดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อยอดขาย ที่ตอนนี้ยังติดอันดับ สาม อยู่ในปัจจุบัน เพราะอย่างไร แล้วการส่งไทรทันรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในไทยก็น่าจะช่วยให้ยอดขายประคับประคองให้ติดอันดับ สาม ต่อเนื่อง และไม่ต้องการรักษาเบอร์ สาม สำหรับแบรนด์อื่นอย่าง Ford ในระยะสั้นๆ แต่สำหรับระยะยาวแล้ว ถ้าอยากให้ติดอันดับ สาม ต่อไปยาวๆ Mitsubishi อาจต้องมีรุ่นปรับโฉมของไทรทันใหม่ที่อาจจะต้องรอไปถึงอีก สาม ปีข้างหน้า ซึ่งก็จะไปชนกับนิสสันนาวาร่าตัวใหม่กับ Ford Ranger ตัวปรับโฉมพอดี แต่ก็ต้องลุ้นไปก่อนว่าจะแซง Ford Ranger ในระยะยาวได้หรือเปล่า เพราะเป็นแค่การปรับอุปกรณ์เท่านั้น อย่างน้อยก็เพื่อรักษายอดขายให้ประคับประคองดีขึ้นจากคู่แข่งไปก่อนต้องติดตามว่ายอดขายรถกระบะในปีนี้จะดูเดือดแค่ไหนหรือจะมีโปรโมชั่นและส่วนลดมากระตุ้นตลอดถึงสิ้นปีนี้ คิดเห็นอย่างไรลองเม้นพูดคุยกันในช่องนี้นะคะ